ผอ.คะคุณแม่ซินดี้มาแล้วค่ะ เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ ฉันเป็นแม่ของซินดี้ นี่นามบัตรค่ะ เรียกฉันว่าทนายถังก็ได้
ฉันคือซีเคฟางจากกองปราบเขตกลาง คนนี้ผู้หมวดเกาหุย เรารับผิดชอบคดีนี้
ปีนี้ซินดี้อายุแค่16แถมยังพัวพันถึงการตายของเมซี่เพื่อนของเขา ดังนั้นให้ฉันอยู่ด้วยน่าจะดีกว่านะคะ
ได้อยู่แล้วค่ะ ซินดี้ เธอสนิทกับเมซี่มากเลยเหรอ
เรารู้จักกันตั้งแต่ม.1 เป็นเพื่อนสนิทกันค่ะ
ครั้งสุดท้ายที่เจอเขาคือตอนไหน
เมื่อคืน
เมื่อคืนไปที่โซนบาร์ด้วยกันเหรอ
เมซี่อารมณ์เสียชวนฉันไปเป็นเพื่อนค่ะ
ทำไมเขาถึงอารมณ์เสีย
ก็เรื่องในบ้านเขาเนี่ยค่ะ เมื่อวานวันเกิดพ่อเขาเขาบอกว่าอยากเจอพ่ออยากจะอวยพรวันเกิดก็เลยดึงฉันไปด้วย พอไปถึงหน้าบาร์ฉันกลัวคนก็เลยไม่ได้ตามไปด้วยจากนั้นเมซี่โมโหเดินลงมา เขาบอกว่าพ่อเขากอดผู้หญิงอยู่คนนึงแล้วก็ด่าเมซี่ว่าขอแต่เงิน
สภาพครอบครัวซับซ้อนจะเป็นแบบนี้แหละค่ะ ซินดี้เป็นเด็กดี นอกจากอยู่เป็นเพื่อนเมซี่แล้วก็ยังชอบช่วยเขาด้วย
เมื่อคืนเมซี่รับสายในห้องน้ำบาร์เธอเป็นคนโทรหาเขาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เนื้อหาที่คุยกันเกี่ยวกับราคารับแขก เมซี่บอกว่าขอเป็นเงินสด10,000ใช่ไหม
ใช่
เกิดเป็นผู้หญิงไม่ควรเอาเรือนร่างไปขาย ซินดี้ ทำไมลูกไม่เตือนเพื่อนหน่อย
เตือนไปแล้วค่ะแต่พอเขาเข้าไปหาพ่อแล้วออกมาก็บอกว่าผู้ชายไม่มีคนดีหรอกในเมื่อผู้หญิงคนนั้นหลอกเอาเงินพ่อเขาได้เขาก็จะหลอกเอาเงินผู้ชายคนอื่นบ้าง
เขาคิดจะหลอกผู้ชายคนนั้นยังไง
เป็นแฟนสาวพาร์ทไทม์ค่ะเขาตั้งใจว่าได้เงินแล้วจะรีบหนีเลยฉันบอกว่ามันอันตราย แต่เขาบอกว่าเขาจัดการได้เขาไม่ใช่ว่าผู้ชายจะกล้าข่มขืนเขา
แล้วที่เธอแย่งสร้อยข้อมือกับเขามันยังไงล่ะ
คืออย่างนี้ค่ะ พ่อเขาไม่ได้จ่ายค่าเลี้ยงดูหลายเดือนแล้วแม่เขาหาเงินได้น้อยเงินเก็บของเขาก็เกือบหมดแล้วเมซี่บอกว่าไม่มีเงินกลัวไม่มีเงินจ่ายค่าเช่าจะโดนไล่ออกจากบ้าน ฉันสงสารเขาก็เลยจะช่วยซื้อสร้อยข้อมือไว้ แต่เขาหาว่า 3,000 น้อยไปไม่ยอมขาย เราก็เลยทะเลาะกันค่ะ ผู้หมวดฉันแค่เล่นกับเพื่อนจริงๆ
พอฉันตรวจบัตรประชาชนเสร็จแล้ว พวกเธอไปไหนต่อ
ฉันกลับก่อนค่ะนั่งรถเมล์เล็กกลับบ้าน
บัตรปาตาทงมีประวัติ ลองไปตรวจดูนะคะ
แล้วเมซี่ล่ะ
ฉันไม่รู้ค่ะ
เขาไปรับแขกจริงหรือเปล่า
ฉันไม่รู้อะไรเลยจริงๆ
คุณตำรวจ ฉันว่าถามแค่นี้น่าจะพอแล้ว ซินดี้เล่าเรื่องที่รู้ให้พวกคุณฟังจนหมดแล้ว ฉันว่าเราน่าจะกลับได้แล้วนะคะ
ยังกลับไม่ได้ซินดี้ขอยืมมือถือมาดูหน่อยฉันจะเช็คประวัติการโทรกับการแชทของเธอกับเมซี่
ขอโทษค่ะไม่ได้ เป็นสิทธิส่วนบุคคล
เราจะดูแต่ข้อมูลที่เกี่ยวกับเมซี่ค่ะถ้าก้าวก่ายสิทธิส่วนบุคคลของซินดี้คุณสั่งห้ามเราได้เลย ซินดี้ เพื่อนสนิทของเธอตายไปแล้วนะ เธอก็คงอยากจะช่วยเขาใช่ไหม
ฉันคิดว่าไม่มีความจำเป็น
未試過錯誤，未越過圍欄，誰人絕對潔白？誰為蓋過荒？